มาแล้วครับกับเจ้าคันนี้เลย Corolla Altis 2019 1.6G นะครับ เหมาะเลยนะกับรถคันแรกของใครหลายๆคนนะครับ ด้วยที่เขาใช้งานง่าย ดูแลรักษาง่ายและเป็นรถประจำบ้าน แล้วมาพร้อมระบบของ PNGA ระบบต่างๆของภายในรถนะครับ ที่ใช้งานไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับทุกคนสำหรับแพลตฟอร์มนี้เป็นแพลตฟอร์มของ PNGA นะครับ ขับง่ายเรื่องทัศนวิสัยเนาะแล้วก็การขับขี่ดีความปลอดภัยก็ดีนะครับ และแถมยังประหยัดอีกต่างหากนะครับ และสำหรับตัวบอดี้นี่คือ สวยๆ ใหม่ๆ กันเลยนะครับ เจ้า Corolla Altis มีหลายสีหลากหลายให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาว สีบรอนซ์เงิน คุณพี่คนไหนชอบสีอะไร เลือกจัดสรรกันมาได้เลยครับ และสำหรับไฟคู่หน้านะครับ จะเป็นไฟ LED เนาะ แล้วก็จะมีตัว Light Guiding มาให้ด้วยนะครับ ไฟเลี้ยวคมชัดเนาะ แถบโครเมียม โลโก้โครเมียมชัดเจนนะครับทุกคน และยังมาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าทั้งซ้ายและขวานะครับ ที่ให้ความปลอดภัยมาอย่างหนาแน่นเลยนะครับทุกคน เรามาดูด้านในกันบ้างครับทุกคน ตัวป้ายแขวนเช็คระยะยังแขวนอยู่ที่ก้านเปิดไฟอยู่เลยนะครับทุกคน ด้านในคือเป็นสีเบจนะ สีเบจตัดกับสีดำ คือเขาเข้ากันได้ดีเลยนะทุกคน คือเปิดรถออกมาสวยงามมากกับราคาที่ลูกค้าได้ไป เอารถออกไปนี่ก็คือแบบลูกค้าไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่าทุกอย่างคือสะอาดสะอ้าน เนียนกริบทุกจุดครับ เรามากันต่อด้วยตัววัดความเร็วด้านหน้า อันนี้ยังเป็นตัวอนาล็อกอยู่นะครับ มีการแจ้งเตือนความร้อนเนาะ น้ำมันต่างๆ และคอนโซลด้านหน้า สวยมาก ทุกคนดูสีดำกับสีเบจเป็นอะไรที่ตัดกันมากๆนะครับ มาพร้อมตัววิทยุเนาะ เกียร์เป็นระบบออโต้นะครับ เห็นชัดเจนสีแจ้งเตือนชัดเจนว่าเกียร์สีอะไรอยู่ตรงไหนแล้ว เบรกมือยังเป็นตัวเบรกมือยกนะครับ แต่ปลอดภัยเรามาดูตัวเบาะคู่หน้ากันบ้าง เบาะคู่หน้าตัวนี้ยังเป็นตัวแมนนวลนะ แต่ทุกคนลองสังเกตว่า เขาสะอาดจริงๆ สวยจริงๆ ไม่มีขาด ไม่มีตำหนิอะไรให้กังวลใจเลย ต่อด้วยด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังคือนั่งได้สบายๆนะครับ รองรับได้ทั้งหมด 3 คนเลยนะที่ไม่เบียดเนาะ ดูโดยรวมแล้วแบบเขาเข้ากันมาก และยังตรงกลางยังมีแอร์ให้ผู้โดยสารด้านหลังให้ได้เย็นกันทั่วถึงเลยครับ และระบบต่อมาน้องขอนำเสนอเป็นตัวระบบเปิดท้ายด้วยกุญแจรถ สามารถเปิดได้โดยที่ไม่ต้องกังวลใจ และยังมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้อีกด้วย ปลอดภัยแน่นอน สัมภาระด้านหลังกว้างขวางนะครับ มีล้ออะไหล่ทุกอย่างมาให้นะครับ ใครที่สัมภาระเยอะๆ คันนี้คันเดียวตอบโจทย์แน่นอนครับ และใครที่สนใจสามารถมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ